คุณวุฒิบำรุงเพชรรองนายกอบต.กระเฉด คุณประสิทธิ์คำแก้วเลขานุการของท่านนายกอบต.กระเฉดและ ผู้ใหญ่ชนัทพัฒน์จำรัดแสงเชิญทั้งสี่ท่านครับ ขนาดนะฮะ สี่ท่านนะครับคุณไพรวันฝึกฝนรองนายก คุณวุฒิหรือวุฒิคุณวุฒิบำรุงเพชรรองนายกอบต.กระเฉดคุณประสิทธิ์ธรรมแก้วนะครับเลขานุการท่านนายกอบต.กระเฉด นะครับ ผู้ใหญ่ขนัดพัฒน์จำรัดแสงครับเชิญครับสี่ท่านนะครับในไตรที่15เป็นการทอดร่วมกันนะครับ ในโอกาสนี้ได้รับเมตตา จากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโบราณพิพัฒน์ ที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดระยองวัดลุ่ม นะครับพระรามหลวง ได้มีเมตตาในการพิจารณาพระไตรมงกุล กระผมข้าขอน้อมรัตนาด้วยความเคารพหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโบราณพิทักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดระยอง วัดลุ่มพระรามหลวงครับ ลำดับต่อไปเป็นการประกอบพิธีทอดพระไตรมงกุลนะครับใน ไตรที่16นะครับ โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเฉดเรียนเชิญท่านนายกประโยชน์มั่งคั่ง ประกอบพิธีทอดพระไตรมงกุลในไตรที่16ครับ เรียนเชิญครับ และขอน้อมรัตนาด้วยความเคารพนะครับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระญาณรังสี ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดระยองวัดเขาสำเภาทอง มีเมตตาในการพิจารณาพระไตรมงคลในไตรที่ 16 ขอน้อมรัตนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ หลวงพ่อนะครับท่านเจ้าคุณพระญาณรังสีหลวงพ่อแจ่ม ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดระยองวัดเขาสำเภาทองครับ
หลวงพ่อแจ่มวัดเขาสำเภาทอง
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการประกอบพิธีทอดพระไตรมงคล ในไตรที่ 16 นะครับ รองประธานกับประธาน ลำดับต่อไปเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าไตรมงคลในไตรที่ 17 เป็นไตรรองประธานในพิธี โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองระยอง ท่านนายอำเภอกำธรเวหน ประกอบพิธีทอดผ้าไตรมงคลในไตรที่ 17 เป็นไตรรองสุดท้ายโอกาสนี้ครับ และในขณะนี้นะครับผู้แทนของทาง
หลวงพ่อท่านก็อายุมาก
วัดคณะกรรมการไวยาวัจกรผู้แทนทางคณะเจ้าภาพผู้แทนทางศิษยานุศิษย์ผู้แทนผู้ร่วมพิธีนะฮะ
อายุมาก เดินเหินก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ครับได้ประกอบพิธีในการทอดผ้าไตร
หลวงปู่หลวงตาอายุเยอะ
ธงเหลือเป็นไตรสุดท้ายไตรประธานในพิธี ตอนนี้เข้าสู่ไตรที่ 17 นะครับ และโอกาสนี้นะครับได้รับเมตตา จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรญาณเจ้าวาดวัดมาบจันทร์วันนี้ท่านได้มีเมตตามอบ นะครับให้กับท่านพระมหาสมชายสิริธรรมโม ได้ นะครับเป็นรูปแทนในการพิจารณา ขอรัตนาท่านพระมหาสมชายสิริธรรมโมในนามของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรญาณวัดมาบจันทร์ครับ แล้วได้รับทราบในเมตตานุเคราะห์ในกุศลเจตนาของท่านเจ้าคุณพระราชวชิรญาณท่านเจ้าวาดวัดมาบจันทร์ว่าท่านได้มีเมตตานะครับ มอบปัจจัยมา 10,000 ในการจัดสร้าง ฌาปนสถานเมรุลอยด้วยครับ มาตรการด้วยความเคารพกับหลวงพ่อสุขุมธรรมธาดานะครับวัดมาบตาพุธนะนิมนต์ครับท่านที่มีเมตตามาในโอกาสนี้ครับ นำเรียนท่านประธานในพิธีครับในขณะนี้และผู้ร่วมพิธีทุกท่านครับการประกอบพิธีการทอดผ้าไตร ที่เราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ต้นนะครับจากนะฮะช่วงแรกเป็นการทอดผ้าไตร นะครับทั้งหมด ชุดแรกๆ99ไตร ต่อมาในชุดที่เป็นชุดในพิธีการก่อนจะถึงพิธีการสำคัญในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนั้น ได้ทอดไปแล้ว17ไตร นะครับและในโอกาสนี้นะครับขอขานเวลานิดหนึ่ง 15:37 น.จะมีช่วงเวลาอยู่